อยู่นี่ไง สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับ เราจะมา ไม่วันเนี้ยผมเนี่ยจะไปตัดผม และตัดผมเราต้องไปหน้าโมใช่ไหมเออก็อยากจะถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ลงคลิปไปดูนะอ่าให้ท่านผู้ชมได้ดูใครอยากดูก็ดูนะอ่า แล้วก็จะไปตัดผมผมยาวแล้ว แต่ผมจะไปประมาณสักสี่ห้าโมงนะเพราะว่าตอนนี้มันร้อนแล้วตอนนี้ก็ ต้องเรียนออนไลน์ด้วยนะครับผมเรียนออนไลน์ประมาณบ่ายโมงแล้วตอนนี้อีกสองนาทีคือบ่ายโมงแล้วผมก็มาอัดคลิปนะเออเกริ่นไว้ อ่ะเดี๋ยว เราจะไปเรียนออนไลน์กันก่อนนะครับแล้ว เรียนออนไลน์เสร็จเราก็จะไปเที่ยวหน้ามอกันเลยไปกันเลย เอาละครับทุกคนครับอันนี้คือมุมประจำนะก็คือโต๊ะของตัวเองนะครับที่เอาไว้นั่งเรียนนะครับนี่วันนี้เราจะมาเรียนนี่อาจารย์เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะฮะ วันนี้เรามาเรียนชีววิทยากันนะครับเออ มันคือวิชาชีวะแต่มันชื่ออะไรวะเซลล์สักอย่าง Don't worry นะทุกคน <laughs> อย่าไปสนนะไม่ต้องกังวล อ่าเดี๋ยวผมจะขอเริ่มเรียนก่อนแล้วกันครับ อืมเดี๋ยว อ่ะก็เนี่ยออนไลน์เนี่ยอย่างนี้แหละ ชินละ โอเคเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวผมจะเรียนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นเวลา เกือบสาม สามชั่วโมงกว่านะฮะก็ตาจะ เป็นอะไรก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างนะเดี๋ยวต้องไปเรียนย้อนหลังด้วยนะเอองั้นเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเลยดีกว่าจะได้ไปกันแล้วไปวู้ นี่นะครับเราก็จะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่า นี่จะเป็นหน้าออกของหอเรานะครับก็เราก็จะเดินไปเดินไปตอกแตกตอกแตกเดินไปนะครับไปที่ รอรถนะครับ ตอนนี้เราเดินกำลังเดินผ่านหน้าเวียงของมหาวิทยาลัยพะเยานะครับก็เขาจะเรียกกันว่าเวียงนะครับก็รถจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะแพนกล้องไปนะครับ ฟ้าบนี่จะมีรถเมล์อยู่นะครับอ่าเดินไป เดินไปเลยครับ นี่คือบรรยากาศของภายในรถเมล์นะครับ เราก็นั่งรถเมล์มาตลอดทางนะครับ แล้วเราจะถึงจุดจุดนี้ครับ มันจะอยู่ตรงที่ตึกศิลปศาสตร์นะครับ ก็จะมีรถเมล์อีกคันที่จะส่งเราไปหน้ามอมานะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรถนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งรถเมล์คันเมื่อตะกี้นะครับ มาถึงหน้ามอไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้ามอนะ แล้วก็เราก็จะเห็นรถเมล์คันต่อไปที่จะส่งเราขึ้นมหาวิทยาลัยนะครับ ส่งเรากลับบ้านกลับหอนะครับ พอลงรถแล้วนะครับ เราก็ต้องเดินเท้าไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆไปจนถึงหน้ามอจริงๆนะครับ ที่เป็นหน้าจริงๆนะครับ ที่ไม่ใช่เมื่อกี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทางลัดนะครับ ที่คนส่วนใหญ่เขาเดินกันนะ อ่า ก็จะเป็นทางหินอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดินได้ครับ งั้นเดี๋ยวเรารีบเดินกันไปดีกว่านะครับตอนนี้มาถึงถนนใหญ่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นถนนใหญ่หน้ามอ เป็นถนนสายหลักนะ ก็ อ่า รถก็จะวิ่งกันไวหน่อยนะฮะ อ่า ก็เราก็ต้องขึ้นสะพานลอยกันต่อไปนะครับ เพื่อความปลอดภัย นี่เห็นไหมสะพานลอย อ่า เหลืองอีเลย อ้าว ตอนนี้เราก็ขึ้นสะพานลอยไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เราจะมาดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมชอบนะครับ เพราะว่ามันเย็นดีนะเอาล่ะ หลังจากเราเสร็จภารกิจของเราเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการกลับกัน แล้วก็กลับโดยสะพานลอยนี่แหละครับ น่า เราจะเห็นวิวตอนเย็นของสะพานลอยนะครับ ก็กว้างสวยงามนะครับ นี่แล้วครั้งนี้เราไม่ได้กลับทางเดิมนะครับ เรากลับทางหน้ามอเลยนะครับ นั่นแหละครับ เพราะว่ามันสวยงามว่าจะถ่ายบรรยากาศให้สวยงามนะครับ มีดอกไม้กำลังเติบโตครับ หน้ามอมีเสาธงนะครับ อย่างใหญ่เลยนะครับ ก็ฝั่งขวาจะเป็นมหาวิทยาลัยพะเยา ฝั่งซ้ายจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอ้ย อ้าวทุกคนครับสวัสดีครับโอ้ยผมกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ถึงหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนยังไงส่งผมใหม่ <laughs> โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะอ่าเพราะว่ามหาลัยก็ยังมีให้ถ่ายเยอะเลยนะโอเค ไว้เจอกันนะครับทุกคน